สวัสดีครับ วันนี้มารดน้ำกิ่งตอนมะนาวครับ เตรียมขวดมาแล้วครับ สูตรของผมใช้วิธี รดน้ำครับ มีต้นผักหวานด้วยนะครับ ในสวนมะนาวมีต้นผักหวานด้วยครับ ดูครับลูกมะนาว มีกิ่งตอนครับ ดูดูรากครับราก ใช้ได้เลยครับ สูตรผมนะครับจะมัด ข้างล่างนี้ไว้แน่นครับ ข้างบนนี้มัดพอหลวมๆ ส่วนมาก เขาจะมัดแน่นทั้งสองนะครับไม่ให้น้ำเข้านะครับ ไม่ให้น้ำไม่ให้อากาศเข้าแต่ผมนี่มัด มัดไว้หลวมๆข้างบนผมก็มาลดน้ำอย่างนี้ครับ พอฝนไม่ตกก็มาลดน้ำ เสียง เสียงรถมาขายหอย โฆษณาเข้าแล้ว ขายหอย อันนี้ก็มะเขือพวง นี่ต้นมะแว้ง นี่ก็มีพริกขี้หนูครับ พริกขี้หนู นี่มะเขือพวงนะครับ ติดลูกครับมีลูก นี่ลูกแก่แล้วอันนี้อันนี้กำลังพอดีเลย นี่กำลัง ลูกเล็กๆมีดอก นี่ก็พริกขี้หนูครับ อันนี้ผักหวานบ้านครับ ดูมะนาวพวงนี้ครับ หนัก กิ่งเล็กๆหนัก กิ่งเขา หย่อนจะถึงพื้นแล้ว กิ่งเขาเล็กๆติดลูกเป็นพวง นี่ก็เก็บขายเรื่อยๆแหละครับมีแม่ค้ามา มารับซื้อเรื่อยครับ ตอนนี้ราคาก็ไม่ไม่แพงแล้วนะครับ นี่ครับผมจะรดน้ำ ถ้าฝนไม่ตกก็มารดน้ำงี้ครับข้างบน มัดไว้พอหลวมๆ นี่ครับ นี่ไม่ได้มาลดหลายวันแล้ว น้ำไม่อยากเข้า เดี๋ยวปล่อยไปนี่ก่อนครับ นี่ก็ต้นผักหวานป่านะครับ เอาปลูกไว้ครับ ฤดูแล้งก็พอได้เก็บกินครับ อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่งครับ นี่ก็แตกรากแล้วครับ ก็ไม่ชัด นี่ก็รดน้ำ เดี๋ยวเอาไม้ค้ำขึ้นหน่อย จุ๊บ เอาไม้ค้ำยันขึ้นหน่อย ค้ำขึ้นหน่อย ไม้ก็สั้นเกินไป ค้ำข้างล่างได้ไหม จุ๊บ โอเค ทีนี้ก็รดน้ำ แห้งเกินครับแห้งเกิน น้ำยังไม่ลง อ่ะปล่อยไว้นี่ก่อน ดูครับมะมะเขือพวง อันนี้เป็น กิ่งตอนแป้นรำไพครับ อันนี้ก็ออกออกรากแล้วครับ รดน้ำเข้าไป รดน้ำเข้าไป นี่ครับผมจะสูตรผม จะปล่อย ข้างบนไว้นะครับ มัดไว้พอหลวมๆรดน้ำเข้าไป อันนี้เปลือกมะพร้าว ผมไม่ได้แช่น้ำนะครับดูครับ ดูครับแตกรากได้แล้วครับ เขาบอกว่า จะไม่ออกรากนะครับถ้า อ่า เสียงนาฬิกา เขาบอกว่าจะไม่แตกรากนะครับ ถ้าไม่เอา เอาขุยมะพร้าวแช่น้ำ หรือเอาเปลือกมะพร้าวแช่น้ำ ดูครับ ชัดไหมครับ กล้อง ไม่ค่อยชัด มาดูทางนี้ครับ นี่ครับมีมีรากนะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่แช่น้ำ จะมีสารอะไรครับที่เหมือน เหมือนอยู่ในยาสูบอะครับ สารทาใช่ไหมครับ เขาบอกว่าจะทำให้ รากมะนาวหรือรากส้มโอไม่แตกนะครับ รากส้มโอไม่ไม่ออกไม่นี่นะครับดูครับ นี่ครับ แตกรากไหมครับ นี่ครับ มีนะครับมีทุกกิ่งครับ มาดูกิ่งนี้ครับ เห็นไหมครับ โอ้ยกล้อง เห็นหรือเปล่า